สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล อ้าว วันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า KOBELCO SK210LC ครับ ก็เป็นรถขุดของทีมงานป่าโทนครับคุณผู้ชมป่าโทนเลยนกทานะ โอ้ยโสธรเยอะครับยโสธรเยอะเลยมารับเหมาที่อุบลเนี่ย เจ้าโกเบ SK 210 LC ไม่ค่อยได้เจอกันครับปกติก็จะเจอแต่บูมยาว เจอแต่บูมอาร์มยาวนะ ก็ใช้เป็นบุ้งกี เดียวกันกับ200ครับคันนี้นี่เอาบุ้งกี200มาใส่แกออกแพ็คคู่มานะว่าอย่างนั้น ออกแพ็คคู่มา210 LC ทั้งคู่ครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งนี่บุ้งกี7ฟัน ตัวนั้นอยู่ประมาณสัก 1.2 คิว แต่ว่าคันนี้นี่ใช้เป็นบุ้งกี200ครับ คันนี้เหมือนจะเป็นบัมเหมือนจะเป็น บูมอาร์มยาวครับแต่ว่าเปลี่ยนใส่บูมอาร์ม200คันนี้ก็ได้ช่วงล่างใหญ่ยาวมาใช้ LC เป็นงานวิ่งดัมปากบ่อครับใกล้ๆนะไม่ไกล10 ล้อวิ่งกัน2คันก็พอครับ งานปากบ่อวิ่งใกล้ๆไปไม่ไกลสักประมาณ300 เมตรได้นะ อ้าวนี่ดัมรถต้นนี้ใกล้ๆดีเอง <laughs> อุ้ย ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย เวลาเขาขุดเนี่ยค่อนข้างสบายครับแรงเขาเยอะนะ แรงขุดเขาเยอะครับ210ค่อนข้างที่จะสบายเลย อาการโหลดแทบไม่เห็นนะ แต่ว่าก็มีเสียงอาการ ครางของปั๊มนิดหน่อยครับ ลมเถอะเนาะ <laughs> โอ้ย หลบกันลำบากนะนี่ จริงๆดินมันก็ ต้องเอาออกเยอะๆอยู่ครับแต่ว่าหมดที่ให้เทแล้วต้องเอารถไถมาดัน เสียงโบนี่ ฮ้อนดีเถอะล่ะ ดินแบบนี้ค่อนข้างหนักครับคุณผู้ชม ดินเหนียวนี่ ไกลๆกันหน่อยก็มีทีมงาน12ล้อครับมันวิ่งอยู่ นี่นะข้างหลังผมนี่ ข้างหลังเจ้า210นี่ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ยังไม่เต็มตัวนี้ โอ้ถือว่าใส่เยอะครับงานปากบ่อนี่ แม่ช่วงล่าง LC นี่ช่างยืนนิ่มมากเลยนะ ไม่มีอาการโคลงเคลงไม่มีอาการกระดกเลยนะ แหมเสียงเทอร์โบคันนี้หอนดีแท้ ช่วงล่างใหญ่บุ้งกีเล็กครับค่อนข้างที่จะมั่นคงในการยืนมาก ไม่มีอาการกระดกเลยนะ อ้าว ไปแล้วครับ เอารับชมกันต่อคลิปหน้านะครับ ลาละครับ